สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูศิก็มาส่งความรักให้กับเพื่อนๆ ในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ ขอให้ทุกๆวันของเพื่อนๆพี่ๆ เป็นวันแห่งความรักนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูศิก็มีของสมนาคุณที่จะมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าครูศิอะค่ะ ได้เปิดห้องเรียนห้องหนึ่งเป็นห้องเรียนสำหรับถักกระเป๋าวายูนะคะ เป็นแบบที่ถักแบบง่ายๆ แต่ออกมางานเรียบหรูดูดีเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ถักด้วยไหมสองสีนะคะ ค่ะ วันนี้ครูศิมามอบให้เพื่อนๆแทนคำขอบคุณที่ติดตามกันมาไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะคะ ห้องเรียนนี้นะคะ โดยปกติแล้วจะมูลค่าค่าลงทะเบียนอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับวันนี้นะคะครูศินำมามอบให้เพื่อนๆฟรีๆนะคะ โดยเรียนกันเป็นผ่านคลิปวิดีโอใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ห้องเรียนจะเป็น Facebook กลุ่มปิดค่ะ โดยมีเงื่อนไขหรือกติกาง่ายๆนิดเดียวนะคะ วันนี้เพียงแต่เพื่อนๆอุดหนุนอุปกรณ์ที่จะไป เรียนหรือว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในการถักกระเป๋า วายูชุดนี้นะคะค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปเรียนในห้องนั้นฟรีได้เลย ซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้นะคะ ก็จะมีไหมทั้งหมด หก กลุ่มนะคะ สีเข้มสาม สีสว่างสาม แล้วครูศิก็จะแถมฟรีเป็นแพทเทิร์นที่ทำด้วยมือเนาะ ไปให้เพื่อนๆประกอบการถักด้วยส่งฟรีถึงที่บ้าน จากราคาปกตินะคะ ค่าลงทะเบียนเรียนบวกกับอุปกรณ์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันกับแปดสิบ บาทนะคะ สำหรับวันนี้ครูศินำโปรดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ่ายเพียงแค่ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดจำนวนแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็พร้อมโอนนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ท่านโอนเงินแล้วเราจะพาท่านเข้าไปสู่ห้องเรียนนะคะ แล้วก็จะจัดการส่งอุปกรณ์ประกอบการเรียนไปให้ ตามไปให้ทีหลังนะคะค่ะต้องบอกว่าโปรนี้นะคะคุ้มสุดๆเลยเพราะว่าครูศิไม่ได้จัดโปรแบบนี้ตลอดนะคะหลังจากหมดโปรโมชั่นแล้วห้องเรียนห้องนี้ก็จะถูกปรับเป็นห้องเรียนที่มีค่าลงทะเบียนตามปกตินะคะค่ะรีบด่วนนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัด ค่ะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะค่ะตอนนี้มีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนเข้าไปรออยู่ในห้องเรียนแล้วแล้วก็จะชวนเพื่อนๆไปดูตัวอย่างห้องเรียนนะคะ
ค่ะ อันนี้คุณศิก็ถักมาใกล้จะครบรอบแถวที่สิบสองแล้วนะคะเพื่อนค่ะเหลืออีกสองหลักค่ะ เหลืออีกสองหลักเนาะจะชนรอบสีดำอ่ะเราก็ถักสีขาวนะคะ ไปหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก่อนจะจบแถวที่สิบสองเราจะเปลี่ยนไหมเป็นสี ดำนะคะเพื่อนเอาไหมสีดำขึ้นมานะควักไหมสีดำลอดผ่านแบบนี้อ่ะแล้วก็กระตุกหางไหมนะคะ หางไหมสีขาว จากนั้นก็ถักดำหนึ่งครั้งค่ะ ปึ๊บแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเต็มรอบพอดี ในแถวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆดูจากตัวแพทเทิร์นเนาะ แถวที่สิบสองนะคะก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ค่ะเราจะวนขึ้นแถวที่สิบสามเพื่อให้ เกิดความ เนียนของแพทเทิร์นนะเราจะใส่สีดำก่อนจะจบแถวสิบสองครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะจากนั้นก็ให้เราถักสีดำนะคะ ดำเดี่ยวๆนี้จะขึ้นแถวที่สิบสามแล้วนะคะ ดำเดี่ยวๆหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ แล้วก็ดำสองครั้งในหลักเดียวกันก็คือ V ดำนั่นเองนะคะ ปึ๊บแบบนี้ค่ะ ค่ะหลักถัดมาก็เป็นสีดำนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนไหมเป็นสีขาวค่ะ กระตุกหางไหมสีดำ เล็กน้อยนะคะ อ่ะถักสีขาวไปนะคะ ถักไปเรื่อยๆนะจนให้ มาถึงตรงนี้เหลือเอาไว้หนึ่ง หลักเนาะอ่ะเพื่อนก็ถักมาเลย อันนี้เราจะเปลี่ยนที่ V แล้วนะคะเพื่อนเราจะมา V ตรงสีดำนะ สีขาวนี่ถักหลักต่อหลักไปเลย ปึ๊บ อ่ะระหว่างที่ถักไปก็จัดการประคองไหมดำนะอย่าให้ไหมโผล่ มือก็ให้พอดีอย่าให้หลวมหรือตึงเกินไปนะคะ
ค่ะ ในห้องเรียนนะคะ ครูศิก็จะสอนอย่างละเอียดเลย ตั้งแต่ก้นกระเป๋าจนเป็นตัวกระเป๋า สายสะพาย แล้วก็พู่ประดับกระเป๋านะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองถักกระเป๋าวายูให้สำเร็จสักใบหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ รีบเลยในการรักษาสิทธิ์เนาะ จองสิทธิ์ทักไปลงทะเบียนได้เลยนะ